วิธีอัปโหลดหรือโพสต์คลิปวิดีโอลง TikTok แบบมีคุณภาพสูง อันดับแรกเข้าไปที่ TikTok ปึ๊บ แตะที่เครื่องหมายบวกด้านล่างตรงกลางปึ๊บ แตะอัปโหลดปึ๊บ แตะที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการอัปโหลดหรือโพสต์ลง TikTok ปึ๊บ เมื่อได้คลิปวิดีโอที่เราต้องการแล้วให้แตะคำว่าถัดไปด้านล่างปึ๊บ หลังจากนั้นให้ใส่หัวข้อเรื่องหรือแคปชั่นต่างๆให้เรียบร้อย เสร็จแล้วให้มาเลือกหน้าปกตรงนี้ หลังจากเลือกหน้าปกเสร็จนะครับ เราก็มาดูในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ในส่วนนี้ทางแอป TikTok ก็จะเซตหรือว่าตั้งค่าให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ให้มาดูตรงนี้ตัวเลือกเพิ่มเติมให้เราแตะเข้าไปปึ๊บ ในส่วนของหัวข้อตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ทางแอป TikTok ก็จะตั้งค่าให้เราโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะเปิดให้เรานะครับ แต่ละฟีเจอร์ฟีเจอร์นั่นเอง คราวนี้ให้มาดูนะครับ ในส่วนนี้ครับเดี๋ยวผมปัดขึ้นเล็กน้อยนะปึ๊บนี่ครับ เมื่อดูตรงนี้ครับ อนุญาตให้อัปโหลดแบบคุณภาพสูง วิดีโอที่มีคุณภาพสูงกว่าอาจใช้เวลาประมวลผลนานกว่า เราก็เลือกเปิดใช้งานเลยนะครับปึ๊บ ในส่วนนี้เราก็เปิดฟีเจอร์นะครับ อนุญาตให้อัปโหลดแบบคุณภาพสูงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้นะครับอ่าถัดไปแล้วก็ทำการโพสเลยครับ แล้วก็แตะกากบาทตรงนี้ลงไปปึ๊บ แล้วมาแตะฉันยอมรับการยืนยันการใช้ดนตรีนะครับปึ๊บนะฮะหลังจากนั้นเราก็แตะโพสได้เลยนะครับคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้ และนี่ก็คือวิธีอัปโหลดหรือโพสต์คลิปวิดีโอลงใน TikTok แบบมีคุณภาพสูงนั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ